สวัสดีครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการใช้งานโปรแกรม MT4 นะครับ แล้วก็โปรแกรม MT5 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการใช้งานสำหรับ ea เบื้องต้นนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันก่อนนะครับ ว่าถ้าเราอยากจะใช้งาน ea เนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้าง ขั้นแรกนะครับ เราเปิดโปรแกรมมาเนี่ย เราจะต้องเข้ามาที่ตรง ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีหน้าจออะไรเลยนะครับ เราก็เข้ามาที่ View นะครับ แล้วก็เราก็มาตรง Navigator นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีแท็บให้เราไปเลือก Expert นะครับ เราก็จะเห็น ea ที่เรามีทั้งหมดเต็มไปหมดเลยนะครับ ลากกราฟมานะครับ เราจะเปิด ea ที่กราฟไหนเนี่ย เราก็ลากมา แล้วก็ใส่ ea เข้าไป ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากจะเปิด ea สองตัวอะไรอย่างเงี้ย เราต้องทำยังไงนะครับ เราก็ลากมาอีกนะครับ กราฟหนึ่ง เราก็ใส่ ea เข้าไปอีก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ก็คือสมมุติผมใส่ตัวนี้ปุ๊บ ต้องใส่ตัวนี้ เนี่ย มันก็คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าแบบเปิด ea อ่ะสองตัว คนละกราฟ ea มันก็ทำงานสองทั้งสองกราฟนะครับ วิธีก็จะประมาณนี้ ฉะนั้นถ้าเราอยากเปิดอีก เราก็ลากมาสามตัว เราก็ใส่ ea เข้าไป อันนี้ก็คือพื้นฐานนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสำหรับออเดอร์นะครับที่เปิดด้วย ea เนี่ย กับออเดอร์ที่มันเปิดด้วยมือเนี่ยมันต่างกันยังไง ถ้าสมมุติเราเปิดออเดอร์ด้วยมือนะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์มาวางเนี่ย มันจะเขียนว่า pressed manually นะครับ ก็คือเปิดด้วยมือ ซึ่งเราสามารถดูได้อีกอย่างก็คือตัว Magic นะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าเป็นออเดอร์ในอดีตบ้างล่ะ ที่ผมปิดไปแล้ว อย่างออเดอร์พวกนี้ที่มีคอมเมนต์เนี่ย อันนี้มันเปิดด้วย ea นะครับ เนี่ย press pressed by expert นะครับ แล้วก็ expert ไอ ดี เท่ากับ สองร้อย ก็คือออเดอร์ที่เปิดด้วยมืออ่ะ มันจะไม่มี Magic นะครับ Magic จริงๆ มันก็คือเท่ากับศูนย์นั่นแหละ ส่วนออเดอร์ที่เปิดด้วย ea เนี่ย มันจะมี Magic นะ ก็คือเลข สองร้อย ทีนี้เวลาเราใช้งาน ea นะครับ มันก็จะมี input ที่ชื่อว่า Magic นะ ซึ่งหลายๆคนน่ะก็อาจจะไม่เข้าใจว่าคืออะไร มันก็คือตัวที่ฝังเลขเลขหนึ่งเข้าไปในออเดอร์ เราจะได้รู้ไงว่าออเดอร์เนี้ยมันมีเลขนี้ฝังอยู่เอาไว้สำหรับการจัดหมวดหมู่นะครับ เราอาจจะเปิด ea ตัวเดียวกัน แต่ว่าคู่เดียวกัน แต่ว่าคนละ setting แล้วคุณก็ใส่คนละ Magic เพื่อให้ ea มันทำงานออเดอร์ใครออเดอร์มันได้ถูกต้องนะครับ ประโยชน์ของ Magic มันคือเรื่องนี้ ฉะนั้นเวลาที่คุณมีปัญหาไม่รู้ว่าออเดอร์นี้มันโผล่มายังไง คุณก็สามารถมาดูได้ว่าเอ้ยมันเปิดมือ หรือมันเปิดผ่าน ea แล้วมันเปิดผ่าน ea ที่ Magic เท่าไหร่ จะได้รู้ว่า setting ถูกหรือเปล่า อันนี้คือประโยชน์ของมันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการที่เราจะใช้งาน ea เนี่ย หน้ามันต้องยิ้มนะครับ ดูที่มุมจอผมนะ ก็คือหลักๆก็คือต้องกด Auto Trading ไว้นะครับ ถ้าเกิดสมมติเป็นอย่างเงี้ยหน้าบึ้งเงี้ยไม่ได้นะครับ ต้องกด Auto Trading ไว้ ทีนี้มันก็จะมีบางครั้งที่เราใส่ ea เข้าไปนะ ผมสมมุติผม disable อยู่ แล้วผมโยน ea เข้าไป แล้วผมกดกลับมาอย่างเงี้ย มันจะยังไม่ยิ้มนะครับ อ่ะ เพราะว่าวิธีที่ทำให้มันยิ้ม คือคุณต้องโยนเข้าไปอีกรอบตอนที่มันเป็นสีเขียว อ่ะ อย่างเงี้ยมันถึงจะยิ้ม ฉะนั้นบางคนนะครับ เป็นสีแดงอยู่ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ ไปกดให้มันเป็นสีเขียว แล้วมันก็ไม่ทำงาน แน่นอนครับ เพราะมันยังไม่ยิ้ม ฉะนั้นใส่ใหม่นะครับ แค่นั้นเอง ก็จะจบปัญหานี้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้งานและอาจจะงงๆเนาะ โอเค ทีนี้ไอ Auto Trading เนี่ย มันไม่ได้ทำให้ ea หยุดทำงานนะ แต่มันทำให้ ea ส่งคำสั่งไม่ได้ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าคุณเปิด ea อยู่ แล้วมันเป็น ea ที่มันมีการกิน ซี พี ยู เครื่องคุณเนี่ย แล้วคุณไปกด Auto Trading เป็น off ไว้เนี่ย มันก็ยังกิน ซี พี ยู เครื่องคุณเยอะอยู่ดีนะครับ ฉะนั้นไม่มีประโยชน์ ผมแนะนำให้ remove ea ออกนะครับ ก็คือกดแบบนี้ อันนี้คือ remove ea ออก หรือวิธีหนึ่งปิดมันไปเลย เนี่ย จบนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือการ setting การที่แบบเราใส่ ea เข้าไปเนี่ย มันจะมีถามตรงนี้นะครับ เราก็ต้องเลือกตัวนี้ ถ้าเราเลือกตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะถึงจะเทรดได้ ส่วนไอตัว สอง ตัวนี้คุณไม่ต้องใช้ก็ได้สำหรับ ea ทั่วไป เพราะว่า ea ทั่วไปไม่ต้องใช้ DLL อยู่แล้ว แล้วไม่ต้อง import external expert อะไรด้วย เนี่ยมันก็ทำงานได้ แต่ว่า ea บางตัวเนี่ยมันต้องใช้นะครับ ฉะนั้นคุณต้องดูก่อนว่ามันใช้หรือเปล่า ถ้ามันใช้เนี่ยคุณก็ต้องติ๊ก ทีนี้ถ้าเกิดมันไม่ใช้คุณก็ไม่จำเป็นต้องติ๊กก็ได้นะครับ มันก็ทำงานได้ แต่ว่า ea ทั่วไปที่เขาไม่ได้ require เนี่ยมันก็จะไม่ต้องติ๊กอยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ แต่สมมุติผมยกตัวอย่างมันจะอย่างตัวเนี้ยของผมมันต้องใช้ DLL นะครับ ถ้าเกิดคุณผมไม่ติ๊กเนี่ยมันก็ทำงานไม่ได้ ก็คือมันจะเด้งออกเห็นไหมครับ อ่ะ เพราะมันบอกว่ามัน call function ไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเกิดมันต้องใช้ DLL แล้วคุณไม่ติ๊ก DLL ให้มัน มันก็จะดีด อ่ะ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของ MT5 MT5 มันก็เหมือนกับ MT4 นะครับ เราก็จะมีหน้าตาที่คล้ายกัน คอนเซปต์การลากก็คล้ายกัน ก็มีหน้าบึ้งหน้ายิ้มไหม ตัวนี้ก็จะไม่มี ทีนี้เจ้าเจ้า MT5 เนี่ย มันจะไม่มีหน้าบึ้งหน้ายิ้ม แต่มันจะเป็นลูกศรสีเขียว เป็นเครื่องหมาย play ครับ กับสีแดง อ่า คอนเซปต์ก็คล้ายๆกัน คุณก็ลากใส่เข้าไป แล้วถ้าเกิดกดอย่างเงี้ย มันก็ไม่เขียวเหมือนกัน คุณต้องลากใส่ใหม่ คอนเซปต์เดียวกันเลย ก็คือคุณต้องลากใส่ตอนเขียวอะไม่ใช่ลากใส่ตอนแดงแล้วมากดเขียว แบบนี้มันจะมีปัญหา แต่ถ้ามันเขียวอยู่แล้วกดแดงแล้วมากดเขียวแบบนี้ได้นะครับ ก็คือถ้ามันเขียวอยู่คุณกดหยุดให้มันไม่เทรด แล้วคุณมากดเขียวอีกทีอย่างเงี้ย โอเค โปรแกรมมันจะกลับมาเขียวให้นะครับ อันนี้สำคัญนะ ก็คือเราจะได้รู้นะครับ ว่ามันเป็นยังไง ทีนี้สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งทั้ง MT4 แล้วก็ MT5 ก็คือ เวลาที่คุณใช้งานเนี่ย เวลาที่คุณใช้งาน ea นะครับ มันจะมีตัว log นะครับ ตัวนี้อยู่ใน Expert นะครับ ตรงแท็บ ตรง Tool Toolbox นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแท็บ Terminal ก็คือเวลาที่มันมี Error อะไรก็ตาม หรือแบบเวลาที่ ea มันมีปัญหา หรือว่ามันทำงานเนี่ย แล้วแบบคนเขียน ea เขาต้องการจะส่ง message อะไรบางอย่างเพื่อบอกคุณ เช่น Error send order ไม่ได้ ตังไม่พอ นู่นนั่นนี่ blah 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 มันจะมาอยู่ในเนี้ยครับ อยู่ตรง Expert นี่แหละ Error code นี้นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนตัวนี้เหมือนกัน ฉะนั้นเวลาที่คุณมีปัญหานะครับ คุณซื้อ ea มาแล้วคุณมีปัญหา คุณสงสัยว่าเออมันเป็นอะไร คุณต้องต้อง แล้วมันมี log อะไรบางอย่างขึ้นมาตรงแถบ Expert เนี่ย คุณจะต้องส่งตัวนี้ให้กับคนที่เขาเป็นคนเขียนดูนะครับ มันก็จะช่วยให้เขาหาสาเหตุให้คุณได้ โอเคสำหรับหลักการใช้งาน ea เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ea จะต้องเปิดคอมทิ้งไว้นะครับ ถ้าเกิดทันทีที่คุณรัน ea แบบนี้ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยหน้ายิ้มแล้วคุณปิดคอม แล้วก็รอนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้ทำงาน ฉะนั้นถ้าคุณจะใช้งาน ea คุณก็ต้องให้คอมมันทำงานเปิดไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือต้องรันโปรแกรมทิ้งไว้ใส่ ea ไว้แล้วก็รอนะครับ ให้มันเข้าเงื่อนไขให้มันทำงานประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอการใช้งาน ea เบื้องต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งทุกครั้งนะครับที่คุณใช้งาน ea ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ คุณจะต้องระวังนะครับ ก็อย่าอย่าให้เอ่อไฟดับเน็ตหลุดนะครับ หรือมีคนมา restart เครื่องอะไรพวกนี้ เพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดไปอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ทำงาน อันเนี้ยก็แนะนำนะครับให้ไปเช่า วี พี เอส จะเสถียรกว่านะครับ ใช้คอมที่บ้านเปิด เพราะเราไม่รู้ว่าเน็ตมันจะตัดไฟมันอะไร แล้วมันไม่มีคนเฝ้า แต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เราก็คือแบบเปิด ea บ้างบางครั้ง หรือมันปิดไปก็ไม่เป็นไร ถ้าแบบนั้นคุณก็เปิดคอมที่บ้านทิ้งไว้ก็ได้ ก็สามารถใช้งาน ea ได้เหมือนกัน โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยเกี่ยวกับการใช้งาน ea เบื้องต้นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามานะครับใน Facebook นะครับ หรือหรือว่าใน YouTube ก็ได้นะครับ ก็ทักกันเข้ามาดูถามผมดูได้นะ ว่ามีอะไรอยากจะถามอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันนี้ที่ผมสรุปมาให้เนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะครับสำหรับการใช้งานสำหรับมือใหม่ โอเค สวัสดีครับ